วันก็เซซ้ายเซขวา
โอ้
เหมือนจะเป็นลมนั่นแหละ
อืม
ไม่เหมือนหรอกเป็นทุกวันล่ะแก่แล้วอ่ะ
อืม อายุเท่าไรแล้วคะ?
สิบสี่ ทีนี้มันเป็นโรคอ่ะ มันก็เลยไม่แข็งแรง
อืม
เดินมากก็ใจก็เต้นแรง
อืม ขายลอตเตอรี่มานานหรือยังคะ?
สู้ไปอย่างนั้นแหละ
ขายมานานหรือยังคะ?
ขายมานานแล้ว แต่ก็ไม่ร่ำไม่รวย พอได้กินไปวัน
อืม
ๆ มาขายไปก็หมด
ค่ะ
หมดแล้วก็มาขายใหม่อย่างเงี้ยค่ะ สู้ชีวิตไปอย่างนั้นแหละ ถึงจะยังไงก็สู้สู้ไปเพื่อแม่เพื่อเพื่อหลานนั่นแหละ
อืม แล้วหลาน อือ ทำงานได้หรือยัง?
ยังเด็กอยู่
ยังเรียนอยู่เนาะ
นักเรียนป ห้า ตื่นเช้าก็ทำให้ยายก่อนหยิบไปให้ยายก่อนแล้วก็ไปโรงเรียน
อืม อืม
บ่ายก็มาอยู่กับยายเลิกโรงเรียน ก็ได้เขานี่แหละจ้ะ
ก็ดี ก็ช่วยเหลือกันนะ ขอให้
จ้ะ
ขอให้โชคดีนะ
จ้ะ
ถ้าเราโชคดี
ดีแล้วล่ะ หนูที่ให้กำลังใจป้า
ค่ะ ใช่ ๆ
ให้ป้าสู้ๆบางคนนะขายก็ด่า
ส สู้ ๆนะ
ไม่ซื้อก็ด่า
อ้าว อือ ๆ
คนมันไม่เหมือนกันนะ
ใช่
ถามคำเดียวก็หาว่าทุกเซาซี
อืม
ถ้าบอกว่าไม่เอา
อืม
แล้วก็ถามต่ออยู่อย่างนั้นอ่ะ อันนั้นแหละเซาซี อันนี้ถามคำเดียวเสี่ยงโชคไหม
อืม
อย่ามาเซาซีอย่างเงี้ยค่ะ
อื
มันก็น้อยใจ
ม อืม
แล้วทำมาหากินก็ลำบากหนูเอ้ย
อืม
ถ้าพูดสักสองคำมันก็ไม่เสียใจ แค่ถามคำเดียว
อืม
คนไม่เหมือนกันก็อย่างว่าแหละจ้ะ
โอเคค่ะ ถ้าไงก็ขอให้ ขอบคุณนะ โชคดีนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ
จ้า หนูเป็นคนใจดี
ขอให้โชคดีจ้ะ ค่ะ
ก็เป็นคนใจดี
ค่ะ
ใจกว้าง เมตตา